ต่อมาครับทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ครับในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญครับ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยอุปกรณ์ทางการศึกษา กระเป๋าผ้าห่มไปมอบให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งปัจจุบันครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 54 จังหวัดอำนาจเจริญ จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนไปฮอดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 646 คน จำนวน 30 ห้องเรียน จัดการศึกษาทางระบบอยู่แบบประจำและไปกลับ คณะครูจำนวน 66 คน พนักงานราชการจำนวน 8 คน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการรับนักเรียนเข้าเรียนในจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดมุกดาหารครับ